โอเค สวัสดีครับ เรามาต่อกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องนะครับปริพันธ์2ชั้นในระบบพิกัดฉากเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ สำหรับตัวอย่างที่ผมกำลังจะให้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่นะครับ เราจะต้องมาพิจารณาเองนะครับ ว่าเราควรที่จะอินทิเกรตเทียบกับตัวแปรอะไรก่อนนะครับ dx ก่อนหรือ dy ก่อนดีนะครับ โดยที่บางครั้งโจทย์เขาอาจจะให้มาเป็นลักษณะเหมือนเป็นโจทย์ปัญหานะครับไม่เชิงปัญหาเท่าไหร่ก็คือ ไม่ได้ให้นะครับโจทย์เหมือนตัวอย่าง 2 ตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ ตรงๆก็คือให้ขอบเขตมานะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าจงหาค่าอย่างเงี้ยครับ จงนะครับหา ค่านะครับของอย่างนี้ครับ integrate integrate อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเหนือบริเวณ r อย่างนี้นะครับข้างในเป็น x กำลัง2นะครับ sin y นะครับ แล้วก็ dA อย่างเงี้ยนะครับ โดยที่เห็นไหมครับ dA เนี่ยก็คือเราต้องตัดสินใจเองว่าเราจะอินทิเกรตเทียบอะไรนะครับ โดยที่เขาบอกว่าเมื่อกำหนดให้นะครับ เมื่อกำหนด ให้นะครับ บริเวณนะครับปิด บริเวณปิด R ตัวเนี้ยนะครับคืออะไรคือเป็นเขาบอกว่าเป็นเซต นะครับบางทีเขาก็ใช้คำพูดประมาณแบบนี้แหละเป็นเซตของ จุดนะครับไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งนะครับ R เท่ากับนะครับ เซตของจุด x y เนาะนะครับใดๆ ซึ่งอยู่ระหว่างอะไรนะครับ x มากกว่ากับ0นะครับน้อยกว่ากับ4นะครับแล้วก็0น้อยกว่ากับ y นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับพายนะตกไปนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ คือถ้าเราดูจากโจทย์เนี่ยนะครับก็คือเราต้องการหาปริพันธ์2ชั้นนั่นแหละก่อนอื่นก็เขียนเลยนะครับ เราต้องการหาปริพันธ์2ชั้นนะครับ เหนือบริเวณ r นี่แหละนะครับของนะครับ x กำลัง2 sin นะครับ y แล้วก็ dA นะครับ คราวนี้นะครับเราจะต้องมาดูว่าเราควรที่จะ integrate เทียบอะไรก่อนนะครับเนาะ dA คือ dx dy หรือ dy dx นั่นเอง แล้วขอบเขตล่ะนะครับขอบเขตนี่จะเห็นว่าเขาให้มาเลยนะครับคำพูดเหล่านี้ก็คือนะครับเป็นการแสดงบอกว่าบริเวณที่เราจะอินทิเกรตเนี่ยนะครับมันมีค่า x ตั้งแต่ไหนถึงไหนค่า y ตั้งแต่ถึงไหนถึงไหน ถ้าเราดูนะครับลองถ้าเราดูค่า x ค่า y ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันจะเป็นค่าคงที่นะครับขอบเขตเนาะ x มากกว่ากับ0น้อยกว่ากับ4แสดงว่า x เป็นค่าคงที่ละอันนี้เขาเรียกว่าเป็น rectangular หรือสี่เหลี่ยมมันเองนะครับเนาะแล้วก็ y มากกว่ากับ0น้อยกว่ากับ pi pi ก็คือค่าคงที่เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นตรงนี้ขอบเขตของ x y เป็นค่าคงที่ทั้งคู่นะครับเราก็ถ้าเราต้องการอินทิเกรตเทียบอะไรนะครับเราก็สามารถสลับได้เลยนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการ x ก่อนหรือ y ก่อนนะครับไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วเราจะควรที่จะ integrate เทียบอะไรก่อนล่ะนะครับ x หรือ y ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันด้านในของเราว่าเราจะ integrate เทียบตัวแปรอะไรก่อนแล้วมันง่ายนะครับที่สุดนั่นเองนะครับ สังเกตว่านะครับถ้าเราต้อง สำหรับตัวอย่างนี้เนาะนะครับ เราจะ integrate เทียบ อะไรก่อนก็ได้นะครับ ไม่ได้ยากง่ายแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเรา integrate เทียบ x นะครับก็มอง sin y เป็นค่าคงที่ นะครับ หรือถ้าเรา integrate เทียบ y เราก็จะมองว่า x นะครับกำลัง2เป็นค่าคงที่แค่นั้นเองมันแยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เราก็ integrate เทียบอะไรก่อนก็ได้นะครับ ความยากความง่ายไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเนาะผมจะพิจารณา integrate เทียบ y ก่อนนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วเนาะเมื่อเราแล้วเราจะ integrate เทียบอะไรก่อนนะครับ เราก็เปลี่ยน dA ให้เป็น d ตัวนั้นก่อนเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ x กำลัง2เนาะตรงนี้ก็เป็น sin นะครับ y ตัวนี้ dy แล้วก็ dx นะครับ แล้วก็เอาขอบเขตของ y ไปใส่ก่อนนะครับ เราก็ดูซิว่าเขากำหนดมาให้เป็นอะไรนะครับ เป็นค่าคงที่ไหมนะถ้าเป็นค่าคงที่ก็ใส่เลยนะครับ เห็นไหมตัวนี้แสดงว่าตัวนี้เป็นค่าคงที่นะครับ y ตั้งแต่0ถึง pi ตัวนี้ก็จะเป็น0ถึง pi นะครับ x ก็ตั้งแต่0ถึง4โอเคเนาะอ่ะเราก็ integrate เลยนะครับ integrate เทียบ y ก่อน x ถือว่าเป็นค่าคงที่นะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับตัวนี้นะครับ integrate ตัวนี้เนาะณตำแหน่งนี้เราสามารถดึง x ก่อน x กำลัง2ออกไปก่อนได้ หมายความว่าเราอาจจะเขียนใหม่ก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น0ถึง4ตัวนี้เป็น x กำลัง2อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วด้านในก็จะเหลือนะครับ0ถึง pi ตัวนี้ยังไม่ได้ integrate นะครับ ก็คือดึง x กำลัง2ออกไปก่อนจาก dy เนื่องจากว่า มันแยกกันโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะข้างในผมก็จะเหลือ sin ของ y นะครับ dy นะครับ แล้วก็ dx นะครับ ผมก็ integrate เทียบ y ก่อนเนาะ เราก็ต้องจำได้นะครับ integrate พื้นฐานนะครับ diff cos ได้ลบ sin ดังนั้น integrate sin จะได้ลบ cos นะครับ เครื่องหมายลบจะไม่หายไป เทคนิคในการจำเนาะจำอนุพันธ์อย่างเดียวก็ได้ครับ diff sin ได้ diff cos ได้อะไร diff cos ได้ sin ดังนั้น integrate sin ตัวนี้ก็จะได้ลบ cos นะครับ มันก็จะกลับไปเป็นลบ cos นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น0ถึง4เนาะ x กำลัง2 integrate ด้านในได้ลบ cos y นะครับ ก็ขอบเขตของเขาก็คือ0ถึง pi นะครับ แล้วก็ dx ทีหลังนะครับ แล้วก็แทนช่วงนะครับ ขอบเขตบนลบขอบเขตล่างปกติเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ เอาเครื่องหมายลบตรงนี้ออกไปด้านหน้าสุดเลยก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวข้องเนาะเนี่ยลบตัวนี้ครับดึงออกไปด้านหน้านอกสุด integrate เลยแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้างในก็จะเหลือ x กำลัง2 cos y ใช่ไหมครับ เอา pi ไปแทนก่อน มันก็จะกลายเป็น cos pi นะครับ ลบด้วยเอา0ไปแทนนะครับ ก็ cos 0นะครับ แล้วก็ dx นะครับ Cos pi ได้ลบ1ต้องจำได้เหมือนกันนะครับ cos 0ได้1เนาะตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น0ถึง4นะครับ ตัวนี้เป็น x กำลัง2 cos pi ได้ลบ1ลบด้วย cos 0ได้1นะครับ แล้วก็ dx นะครับ ลบ1ลบ1ได้ลบ2นะครับ ลบ2เป็นตัวเลขเป็นค่าคงที่เราสามารถดึงออกไปด้านหน้าสุดเลยได้นะครับ ลบลบตรงนี้กลายเป็นบวกนะครับ ก็จะกลายเป็นเลข2อยู่ด้านนอกสุดแบบนี้ เนาะข้างในก็จะเหลือ0ถึง4ครับ x กำลัง2แล้วก็ dx นะครับ ก็ง่ายๆเลย x กำลัง2ก็คือ x กำลัง3ส่วน3ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2คูณกับ x กำลัง3ส่วน3นะครับ0ถึง4นะครับ ก็เขียนเป็นนะครับ2ส่วน3อย่างนี้ก็ได้นะครับ คูณกับอะไรก็ จริงแล้วเราต้องเอาขอบเขตบนลบขอบเขตล่างเนาะก็จะกลายเป็น4กำลัง3ลบ0กำลัง3แบบเนี้ยนะครับแต่0กำลัง3ก็ได้0นะครับก็เหลือ4กำลัง3อย่างเดียวนะครับเราไปคูณกับ2นะครับมันก็ได้เป็น128นะครับส่วน3นะครับก็เสร็จละนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เนาะตัวอย่างนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่นะครับเรามาเปรียบเทียบเรามาดูก่อนว่านะครับเราควรที่จะ integrate เทียบ x หรือเทียบ y ดีนะครับ integrate ตัวไหนก่อนง่ายสุดนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามันไม่มีความยากความง่ายแตกต่างกันเนาะจะ integrate เทียบตัวแปรอะไรก่อนก็ได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับเพียงแต่ว่ามีไซน์มาเกี่ยวข้องนะครับพื้นฐานนะครับที่เราจะต้องกลับไปทวนนะครับถ้าจำไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวอย่างที่นะครับเราอาจจะต้องมานะครับ ทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือ เปรียบเทียบเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้นะครับโจทย์เขาอาจจะเขียนเป็นประมาณแบบนี้นะครับจงหาค่าของอะไรนะครับ integrate นะครับเหนือบริเวณ r x นะครับ e กำลัง xy นะครับแล้วก็ dA นะครับ เมื่อนะครับเขาก็จะบอกว่า r คืออะไรเนาะ r มันคือสำหรับตัวอย่างนี้นะเป็นเขาเขียนในลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ0, 1นะครับ cross นะครับ0, 2อันนี้แสดงถึงนั่นแหละขอบเขตของการ integrate นะครับ ตัวแรกจะเป็นของ x นะครับขอบเขตของ x ตัวที่ 2 จะเป็นขอบเขตของ y ดังนั้นตรงนี้นะครับบริเวณที่เราจะ integrate นะครับ ก็นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมนะครับก็คือขอบเขตของ x และ y เป็นค่าคงที่ทั้งคู่ นั้น ในการที่จะมา integrate เทียบ x หรือเทียบ y ก่อนก็ขึ้นอยู่กับว่าด้านในเนี่ยนะครับ เรา integrate เทียบอะไรก่อนแล้วมันง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ เห็นว่านะครับถ้าเรานะครับ integrate เทียบ x ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการ integrate เทียบ x ก่อนเนาะ มันจะกลายเป็นประมาณแบบนี้นะครับ Y ถือว่าเป็นค่าคงที่จำได้ไหมครับ ถ้าเราสมมุติถ้าเราต้องการอินทิเกรตเทียบ x ก่อนเนี่ย เราจะสมมติให้ y เป็นค่าคงที่ก่อนนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับอินทิเกรตด้านในสุดเนี่ยนะเราก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับอินทิเกรตใช่ไหมครับ x e กำลัง x y dy d อ่ะ dx ก่อนโทษที x ก่อนแล้วก็ dy นะครับ สมมุติให้ y เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นเลข 2 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วลองดูซิว่าลองถามตัวเองซิว่าเราอินทิเกรตได้ไหม ต้องใช้เทคนิคอะไรนะครับ อันด้านในสุดเนี่ยมันจะกลายเป็นอินทิเกรต x สมมติว่าผมให้เลขให้ y เป็นเลข2เนาะนะครับ x e กำลัง2 x dx อย่างเงี้ย ถามตัวเองซิว่าตัวนี้นะครับ เราจะต้องอินทิเกรตโดยใช้เทคนิคอะไรด้วยวิธีไหนง่ายไหมนะครับ ถ้าได้คำตอบแล้วนะครับ ก็ ถ้าเรายอมรับได้ก็ทำไปนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เห็นว่า อันนี้มันต้องใช้ by part เนาะเพราะว่าเป็น x คูณกับ e กำลัง 2 x dx นะครับ ซึ่ง ก็ มันก็ไม่ได้ยากมากสำหรับตัวอย่างนี้ในการใช้ by part ตัวนี้นะครับเนาะถ้าเราอินทิเกรตเทียบ x ก่อนเนี่ยอินทิเกรตด้านในสุดจะกลายเป็นอินทิเกรตแบบ by part นะครับ ซึ่งถามว่า by part ตัวนี้ยากมากไหมก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนล่ะนะครับ เนาะลองพิจารณาก่อนว่าถ้าเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วมันง่ายกว่านี้ ก็แสดงว่าเป็นมันควรที่จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าใช่ไหมครับสมมุติว่าเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนนะครับ แสดง x ก็จะเป็นค่าคงที่ เนาะถ้าตรงข้างในเป็น dy ก่อนนะครับ dy แล้วก็ dx อย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่า x เป็นค่าคงที่จะเห็นว่านะครับถ้าเราสมมติให้ x เป็นเลข2นะครับตรงนี้เป็นเลข 2 ตัวนี้เป็นเลข2เนี่ยเลข 2 สามารถดึงออกนอกอินทิเกรตได้เนาะมันก็จะเหลือแล้วครับอินทิเกรต e กำลัง 2y ซึ่งอินทิเกรต e กำลัง 2y เป็นอินทิเกรต exponential function ปกติธรรมดานะครับเหมือนอินทิเกรตแทนค่า u ธรรมดาเลยจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ กับการอินทิเกรต by part เนาะดังนั้นอินทิเกรตในสุดถ้าเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนเนี่ยมันจะง่ายกว่าถ้าเราแต่เรายังไม่รู้ว่าผลลัพธ์หลังจากนั้นจะเป็นยังไงเนาะแต่ตอนเนี้ยเราใช้การวิเคราะห์แล้วตัดสินใจว่าเราควรที่จะอินทิเกรตเทียบ y ก่อน เพราะว่ามันง่ายกว่าการใช้ by part นั่นเองนะครับดังนั้นผมก็จะอินทิเกรตเทียบ y ก่อนเนาะโอเคนะครับผมก็จะเขียนตัวนี้นะครับ เป็นนะครับอินทิเกรต x นะครับ e กำลัง xy dA ก็จะเขียนเป็น dy แล้วก็ dx อ่ะใส่ขอบเขตเข้าไปเลยนะครับ จากที่กำหนดให้ที่ผมบอกเนาะถ้าเขาเขียนมาในรูปแบบนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นของ x ตัวที่ 2 จะเป็นของ y นะครับตอนนั้นตัวนี้เป็นของ x อ่ะ x อยู่นอกนะครับ0ถึง1ก็อยู่นอกนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นของ y 0ถึง2อ่ะ0ถึง2ก็อยู่ด้านใน นะครับเพราะ dy ก่อนนะครับ โอเค เพราะว่าเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนนะครับ x เป็นค่าคงที่เราก็เลยดึง x ออกจากอินทิเกรตตัวในสุดก่อนได้นะครับดังนั้นตัวนี้เราเขียนใหม่เป็น x นะครับอินทิเกรต0ถึง2นะครับ แล้วก็ e กำลัง xy แล้วก็ dy แล้วก็ dx ได้นะครับ เพราะว่า x ถือว่าเป็นค่าคงที่นะครับ อินทิเกรตด้านในตัวนี้นะครับเทียบ y นะครับ เรามองว่า x เป็นค่าคงที่เนาะเราก็ต้องย้อนกลับไปเรื่อง ปริพันธ์ชั้นเดียวใช่ไหมครับ อย่างเช่นอินทิเกรต e กำลัง 2x dx อย่างเงี้ยเราอินทิเกรตเราได้อะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้อินทิเกรตเราจะได้เป็น e กำลัง 2x ส่วน 2 ถ้าจำได้เนาะแล้วก็บวกกับ c นะถ้าไม่มีขอบเขตนะครับ อันนี้ได้จากอะไรได้จากการแทนค่า u นั่นแหละนะครับ เราก็ให้ u เป็น 2x นะครับ อันนี้ขอไม่ทวนนะครับเนาะโอเคนะครับ อันตัวนี้อินทิเกรตเนื่องจากว่า x ถือว่าเป็นค่าคงที่ นะครับ ดังนั้นอินทิเกรตด้านในนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ e กำลัง xy มองเหมือนเป็นเลข 2 นั่นแหละนะครับ ก็ต้องหารด้วย x โอเคเนาะนะครับเนี่ยคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเราแทนด้วยเลข2เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ แทน x ด้วยเลข 2 มันก็จะกลายเป็น e กำลัง 2y dy ก็จะกลายเป็น e กำลัง 2y ส่วน 2 ใช่ไหมครับ เนาะเพราะเราอินทิเกรตเทียบ y นะครับ x เป็นค่าคงที่นะครับคล้ายๆกันนะครับอินทิเกรต e กำลัง xy dy x เป็นค่าคงที่ก็ได้เป็น e กำลัง xy ส่วน x นะครับขอบเขตของการอินทิเกรตคือ0ถึง2แล้วก็ dx นะครับ x ตัวนี้นะครับสามารถตัดกันได้นะครับสองตัวนี้ตัดกันได้เลยนะครับ ตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างนะครับ ตัดกันได้นะครับ ด้านในก็จะเหลือแค่อินทิเกรตนะครับ e กำลัง xy นะครับ แทนขอบเขตไปนะครับ ทั้งบนล่างเลยนะครับ เอาขอบเขตบนไปแทนก่อน เราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าเราไปแทนที่ตัวแปร y นะครับ ก็จะกลายเป็นอินทิเกรตนะครับ0ถึงนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นอินทิเกรต0ถึง1นะครับ แล้วก็ e กำลังนะครับ เอาไปแทนที่ตัวแปร y เนาะกลายเป็น x คูณ2หรือ 2x นั่นเองนะครับ แล้วก็ลบด้วยนะครับ เอา 0 ไปแทนที่ y อย่าลืมเอาไปแทนด้วยนะครับเนาะเพราะว่าบางครั้ง exponential function ยกกำลังศูนย์มีผลนะครับ ก็เอา 0 ไปแทนที่ตัวแปร y กลายเป็น e กำลัง x คูณ0นะครับ ซึ่งก็คือ 0 ก็ได้เป็น e กำลัง0นะครับ แล้วก็ dx โอเคนะครับ ซึ่งนะครับ e กำลัง0เนี่ยคือ1โอเคเนาะนั่นคือพื้นฐานที่เราต้องจำได้เช่นเดียวกันนะครับ กลายเป็น e กำลัง 2x ลบ1นะครับ แล้วก็ dx นะครับ อ่ะต่อไปก็ integrate นะครับทีละเทอมนะครับ กระจาย integrate เข้าไปข้างในเห็นว่าตัวนี้ก็ซ้ำเมื่อกี้เลยตามที่ผมนะครับยกตัวอย่างให้ดู integrate e กำลัง 2x ก็จะเป็น e กำลัง 2x ส่วน 2 ใช่ไหมครับ ส่วนอินทิเกรต1นะครับก็ได้ x นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ x ขอบเขตของการหาปริพันธ์ก็คือ0ถึง1นะครับ ก็เอานะครับขอบเขตเอา 0 เอา 1 ไปแทนก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ e กำลังนะครับ2คูณ1ก็ได้2เนาะส่วน 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็ลบด้วย 1 ใช่ไหมครับ อันนี้คือขอบเขตบนใช่ไหมครับอ๋อลบด้วยเอาขอบเขตล่างไปแทนลบด้วยเอา0ไปแทน กลายเป็น e กำลัง0หารด้วย2นะครับตัวนี้นะเมื่อเราแทน x ด้วย0เนาะมันก็จะกลายเป็น e กำลัง0นะครับ แล้วก็ลบด้วย0นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกเนาะว่า e กำลัง0เนี่ยมันได้1นะครับดังนั้นตรงนี้มันไม่หายไปหมดเลยเห็นไหมครับเนาะขอบเขตล่างแม้ว่ามันเป็น0ก็ตามนะครับ แต่คราวนี้ขอบเขตล่างมีผลเห็นไหมครับ นี่ก็จะกลายเป็น e กำลังนะครับ2ส่วน2นะครับลบ1นะครับ ตรงนี้นะครับ e กำลัง0ได้1ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน2นะครับเพราะมีเครื่องหมายลบด้านหน้าเนาะตอนนี้0ก็หายไปนะครับ ตรงนี้รวมกันได้นะครับ เอา 2 ขึ้นไปคูณนะครับ กลายเป็นลบ2นะครับลบ2ลบ1กลายเป็นลบ3เนาะซึ่งได้คำตอบเป็น e กำลัง2นะครับ ส่วน 2 ลบด้วย 3 ส่วน2นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างนี้คือเป็นตัวอย่างที่นะครับเราต้องมาวิเคราะห์นะครับก่อนเนาะว่าเราควรที่จะอินทิเกรตเทียบกับตัวแปรอะไรก่อนดีนะครับระหว่าง x กับ y นะครับ ก็ดูที่ฟังก์ชันด้านในว่าเราควรที่จะอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนนะครับ เพื่อความง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับตัวอย่างถัดไปนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างลักษณะแบบนี้ให้อีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราจะต้องมาเลือกกันเองนะครับ ว่าเราควรที่จะอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนดีนะครับ ก็ โจทย์อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ จงหาคล้ายๆกันเลยนะครับ จงหาอินทิเกรตเหนือบริเวณ r นะครับ y นะครับหารด้วยนะครับ xy นะครับบวก 1 ยกกำลัง2นะครับ dA นะครับ เมื่อนะครับ เมื่อเขาบอกว่า r คือนะครับ x y นะครับ ซึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่า0นะครับ x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ 1 แล้วก็เขียนตรงนี้หน่อยนึงนะครับ0ไม่เกินไปนะครับ0น้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่าเท่ากับ1นะครับ บางครั้งเขาจะเขียนมาลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ ก็ให้ขอบเขตนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าเป็นค่าคงที่ทั้งคู่เลยสำหรับ x และ y นะครับ ก็เหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเราควรที่จะอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนดีนะครับเนาะโดยที่ดูด้านในนี้นะครับ ฟังก์ชันด้านในนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่านะครับถ้าเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนเนี่ยนะครับ มันก็นะครับจะยากกว่า x นิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่านะครับ ด้านในนี่นะครับจะเห็นว่ามันมี y 2 ที่เนาะซึ่งก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเรา ลอง ทำแยกออกไปโดยที่เรามอง x เป็นตัวเลขอย่างเช่น y ส่วนด้วย 2y บวก 1 ทั้งหมดกำลัง2นะครับ dy อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเทียบ x ก่อน y ถือว่าเป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ ดังนั้นอีตัวนี้สามารถดึงออกนอกได้นะครับ ข้างล่างก็จะเหลือตรงนี้นะครับ น่าจะง่ายกว่าเพราะ x อยู่ที่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง integrate นะครับเทียบ x ก่อนเนาะนะครับ โดยที่นะครับ ขอบเขตเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ขอบเขตก็ถือว่าเป็นค่าคงที่ทั้งคู่นะครับ งั้นตัวนี้ผมจะเขียนใหม่เป็นนะครับ integrate นะครับ ผม integrate เทียบ x ก่อนใช่ไหมครับเอาขอบเขตของ x มาใส่เลย x ก็คือ0ถึง1ตรงนี้เป็น0ถึง1 y ก็0ถึง1นะครับ ขอบเขตเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นนะครับ y ส่วนด้วยนะครับ x y บวก1กำลัง2ตัวนี้ก็เป็น dx แล้วก็ dy เนาะ อันตัวนี้เราเขียนใหม่ได้เป็นนะครับ เนื่องจากว่า integrate เทียบ x y เป็นค่าคงที่ดึง y ออกไปเลยนะครับ y ตัวนี้ถูกดึงออกไป ผมดึง y ออกไปด้านหน้า integrate ด้านหน้าของ integrate ตัวในนะครับตัวนี้เป็น0ถึง1ไม่สามารถดึงออกไปนอกสุดได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ integrate เทียบ y เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นด้านบนเหลือ1เนาะเราดึงออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น x y บวก1กำลัง2แล้วก็ dx นะครับอย่าลืมเขียน dy ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะ integrate ยังไงเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับปริพันธ์ชั้นเดียวที่เป็นเศษส่วนเนาะเราจะลองให้ u เป็นตัวส่วนก่อนนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวส่วนเนี่ยมีกำลังอยู่ด้วย เราก็จะให้ u เป็นฐานของกำลังไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่เทคนิคจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือถ้าเป็นเศษส่วนนะส่วนใหญ่เราจะให้ u เป็นตัวส่วน แต่ถ้าตัวส่วนมันมีกำลังด้วยนะครับ เราจะให้ u เป็นตัวฐานของกำลัง นั่นคือวิธีการลองก่อนนะครับอันผมก็จะให้ u เนี่ยเป็นอีตัวเนี้ยนะครับ แทนค่า u ตัวใดสุดให้ u เป็น xy บวก1นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะ diff u เทียบ x เพราะว่าผมต้องการ integrate เทียบ x เนาะดังนั้นก็จะ diff u เทียบ x ดูซิว่าได้อะไรนะครับ diff u เทียบ x ก็หาอนุพันธ์ด้านในตัวนี้เทียบ x นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอนุพันธ์นะครับ ก็คือถ้าเรา integrate ถ้าเรา diff x y เทียบ x นะครับ เราจะมอง y เป็นค่าคงที่เช่นกันเหมือนกับปริพันธ์เลยนะครับ ก็ได้ y นี่เอง diff 1ได้0อยู่แล้วนะครับ อัน du by dx คือ y โอเคนะครับ อันนี้เรากำลังจะเปลี่ยน integrate ตัวในเป็นเทียบ u ก่อนเนาะนะครับอันเราก็จะคูณนะครับ dx ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เป็น du เท่ากับ y dx นะครับ หรือนะครับ หรือ dx ก็คือ du ส่วน y นั่นเองนะครับ หรือเขียนเป็น du ส่วน y เนี่ยนะครับ เท่ากับ dx นะครับ โอเคนะอ่ะแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับตัวในสุดเนี่ยเนาะอัน integrate ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมทำตรงนี้แล้วกัน อันนี้ผมขอเขียนเป็น1เดี๋ยวจะกลับมาที่1นะครับ สมการที่1นะครับผมจะทำตัวในก่อนนะครับอัน integrate นะครับ อินทิเกรต1ส่วน x y บวก1นะครับกำลัง2แล้วก็ d x ก็จะกลายเป็นนะครับอินทิเกรต1ส่วน u กำลัง2เพราะว่าเราให้ด้านล่างเนี่ยเป็น u ไปแล้วนะครับตัวนี้อย่าลืมมีกำลัง2ด้วยนะครับ dx คืออะไร dx คือ du ส่วน y นะครับอย่าลืมว่าเราให้ y เป็นค่าคงที่ดังนั้นตรงนี้สามารถดึง y ออกไปหน้า อินทิเกรตด้านล่างได้นะครับตัวนี้ได้เนาะก็จะเหลืออินทิเกรต1ส่วน u กำลัง2นะครับแล้วก็ du นะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้เราจะเข้าขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับก็เป็น1ส่วน y นะครับอินทิเกรต u กำลังลบ2 du อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้สูตรยกกำลังปกติธรรมดาเลยก็จะกลายเป็น1ส่วน y ใช่ไหมครับ u ยกกำลังลบ2บวก1หารด้วยลบ2บวก1นะครับธรรมดาไม่ต้องบวก4เพราะเขาจะมีขอบเขตเดี๋ยวเราแทน u กลับไปแล้วค่อยใส่ขอบเขตทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน y เนาะคูณกับ u ยกกำลังลบ1ส่วนด้วยลบ1นะครับเครื่องหมายลบลบ1ก็คือเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับตัวนี้ก็กลายเป็น1ส่วน u ใช่ไหมครับก็กลายเป็น1ลบ1ส่วน y คูณกับ1ส่วน u นะครับ ซึ่ง u ของเราเมื่อกี้เราให้เป็น xy บวก1ตอนนี้เราต้องแทนกลับละนะครับก็เป็น1ส่วน y คูณกับนะครับ1ส่วน xy นะครับบวก1นั่นเองนะครับอ่ะเราอันนี้เป็นผลลัพธ์จากการอินทิเกรตนะครับ ตัวไส้ในสุดใช่ไหมครับเราก็จะเอาเนี้ยกลับไปแทนนะครับ ในสมการที่ 1 ตรงนี้นะครับเพราะด้านในสุดเราอินทิเกรตเสร็จแล้วนะครับโดยการแทนค่า u ตามที่ผมทำให้นะครับก็คือตัวนี้ในตัวเดียวกันเนาะอ่ะก็ลอกไปเลยนะครับลอกทั้งหมดนี่นะครับเอาไปใส่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ มันก็จะกลายเป็นนะครับนั้นปริพันธ์ของเราก็จะเป็นตัวนี้ละนะครับเท่ากับ นอกสุดคือ0ถึง1แล้วตรงนี้มี y อยู่ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เราอินทิเกรตมาได้เมื่อกี้ก็คือนะครับลบ1ส่วน y คูณกับ1ส่วน xy บวก1นะครับ โอเคเนาะขอบเขตของการหาปริพันธ์เทียบ x เมื่อกี้คือ0ถึง1นะครับแล้วก็ dy นะครับเห็นว่าตัว y ตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันได้เนื่องจากตัวนี้เป็นคูณเห็นไหมครับอันนี้มีจำนวนอยู่3จำนวนที่คูณกันก็คือ y y y 1ส่วน y แล้วก็คูณกับอีตัวนี้นะครับตัดกันได้เนาะ เครื่องหมายลบดึงออกไปนอกอินทิเกรตเลยนะครับตัวนี้ก็กลายเป็นลบ0ถึง1นะครับ หลังจากนั้นเราจะแทนขอบเขตก่อนด้านในเราจะเหลือแค่1ส่วน x บวก1ส่วน xy บวก1ตัวเดียวแล้วนะครับเอาขอบเขตบนซึ่งคือ1นะครับเมื่อกี้เราอินทิเกรตเทียบ x นะครับก็ต้องไปแทนที่ตัวแปร x นะครับก็เอา1ไปแทนที่ตัวแปร x เนาะมันก็จะกลายเป็น1ส่วน1คูณ y ก็คือ y นั่นเองบวก1อันนี้คือเมื่อเราแทนด้วยขอบเขตบน ใช่ไหมครับด้วย1โอเคนะ ลบด้วย เอา0ไปแทนที่ตัวแปร x นะครับซึ่งคือขอบเขตล่างเมื่อเรา0ไปแทนที่ x 0คูณ y ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1เห็นไหมครับเขายังเหลือ1อยู่นะครับโอเคเนาะเราก็ dy โอเคนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็นะครับ integrate ทีละเทอมเลยนะครับก็ integrate เทียบ y เทอมที่1เนี่ยนะครับเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้าอย่าลืมนะครับ integrate 1ส่วน y บวก1ตัวนี้นะครับ เป็นการให้ค่า u เหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้ u เป็นตัวส่วนนะครับ จะออกมารูปของ ln เพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็น 1 ส่วน u แล้วนะครับ อันนี้ไปทวนเองเนาะ อันนี้เกรดเทอมที่ 1 จะกลายเป็น ln นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ y บวก1นะครับ ใส่วงเล็บสักนิดนึงนะครับ เพราะเครื่องหมายลบอยู่หน้าสุดนอกสุดนะครับ integrate 1 dy ก็ได้ y นั่นเองนะครับ ขอบเขตของการ integrate คือ0ถึง1นะครับ ก็เอา 1 ไปแทนก่อนแล้วเอา0ไปแทนนะครับ เมื่อเรา 1 ไปแทนเนาะอย่าลืมว่ามีเครื่องหมายลบด้านหน้าสุดด้วยนะครับ ลบ เอา 1 ไปแทนนะครับ อันนี้ผมจะเขียนแบบนี้แล้วกันเนาะขอบเขตบนลบขอบเขตล่าง ข้างในเนี่ยจะเป็น ln ของค่าสมบูรณ์ของ y ของ1บวก1 1บวก1ก็คือ2นั่นเองนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ 2 ก็ได้เลข2นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น ln ค่าสมบูรณ์ของ2เนาะก็ ln 2แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์แล้วเพราะเป็นจำนวนบวกนะครับ ลบด้วย1นะครับ อันนี้คือแทนขอบเขตบนด้วย 1 ไปก่อนนะครับ ได้ตัวนี้ลบด้วยขอบเขตล่าง พอเราเอา0ไปแทนที่นี่นะครับ0บวก1ก็ได้1นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ 1 ก็คือ1 ln 1เนี่ยคือ0นะครับ โอเคนะ ลบด้วย 0 ดังนั้นขอบเขตล่างไม่มีผลเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เนาะอย่าลืมนะเรามีคุณสมบัติที่สำคัญอันนึงก็คือ ln ของ1เนี่ยจะมีค่าเป็น0นะครับ ตัวนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็หายไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้กระจายลบเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะกลายเป็น สลับที่ไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลบ ln 2บวก1เนาะหรือ 1 ลบ ln 2นั่นเองนะครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างเสริมเนาะที่เราจะต้องมาเลือกว่าเราควรที่จะเกตเทียบอะไรก่อนดีเพื่อความง่ายนะครับ เนาะว่าตัวไหนจะง่ายกว่านะครับสมมติว่าเมื่อกี้ผม integrate เทียบ x ก่อนนะครับ เราลองไป integrate เทียบ y ก่อนก็ได้เราลองถามตัวเองซิว่าเราต้องใช้เทคนิคอะไร ซึ่งผมมองว่ามันยากกว่านะครับผม